วันนี้นะครับผมวสวัตติ์ กฤษศิริธีรภาคนะครับก็เป็นอดีตนายกสมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร ในเดือนมีนาที่ผ่านมาผมได้ไปตึก SKYY9 นะครับที่กองทุนประกันสังคมได้ยื่นซื้อตึกหลังนี้นะครับที่เป็นข่าว อันนั้นคือประเด็นในเรื่องของความไม่คุ้มค่าในเรื่องของมูลค่า นะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมไปดูที่อาคารแล้วเนี่ยอาคารหลังนี้เองเนี่ย ไม่มีใบร.1นะครับที่อาคารที่จะต้องปรากฏ เท่ากับว่าอาคารหลังนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ตรวจสอบอาคารนะครับ ก็จะต้องเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมาย ในมาตรา 32 ทวิและมาตรา 33 ที่เป็นอาคารควบคุมที่จะต้องมีการตรวจสอบโดยผู้ตรวจสอบอาคารโดยได้รับใบอนุญาต นะครับตรงนี้มันก็เข้าข่ายที่ มีความผิดตามพรบอาคารนะครับแล้วก็ ขัดต่อความปลอดภัยแล้วก็ความรอบคอบในการใช้งบประมาณของภาครัฐ ที่จะต้องให้ปปช.ตรวจสอบนะครับวันนี้ก็มายื่นเอกสารพร้อมทั้งในเรื่องของพระราชบัญญัติปี 2522 แล้วก็ในเรื่องของกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง นะครับ
จากประเด็นนะครับที่ทางกองทุนของทางประกันสังคมได้มีการ ลงทุนในการซื้อตึกอาคารไปนะครับมันมีท่านสสที่ได้ไป ร้องเรียนมาแล้วในเรื่องของมูลค่าอาคารนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายเลยเพราะต่อให้มูลค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าอาคารไม่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆในเรื่องการตรวจสอบนะครับในเรื่องเอกสารนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ผิดกฎหมายได้นะครับเรื่องตรงนี้ก็ต้องฝากทางปปช.ดูว่าสามารถนำไปแนบเรื่องกับเรื่องที่มีอยู่ได้หรือเปล่านะครับถ้าเรื่องนี้สามารถนำไปนำได้ก็จะกลายเป็นเรื่องเพิ่มความหนักแน่นให้กับเนื้อหาของเอกสารในการตรวจสอบในครั้งนี้ครับ